พิษภัยนะ เป็นการลองไมค์ด้วย A B C ถึงถึง C อ่ะ ดูเป็นอืมเชฟมาแล้วครับอืมไหนไหนเราเปลี่ยนเสียงดิเราเปลี่ยนเสียงดิ
เพลง ฮัลโหลฮะอะไรนะคะอุ๊ยให้ทายไหมคะ ว่าเสียงนี้ของใคร อุ๊ยจำได้ไหมคะเนี่ย
จำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูไปให้
ครับ
พี่แน็ก
ครับ
พี่แน็กหนูเอง
รู้เป็นใครครับเนี่ย
หนูไงคะ
อ๋อไม่
หนูที่พี่จำชื่อไม่ค่อยได้
อ่าครับ
ไหนมีเสียงไหนอีก
Male voice.
A B C D โอ้โหเสียง
แมนมาก
อ่ะขายของดิเสียงเนี้ย
ขายของค่ะลำโพงค่ะลำโพง
นี่คือเสียงอะไรอ่ะ
โอ้
เสียงผู้ชาย
เราเราเปลี่ยนเสียงไหมอุ้ยหรือว่าแปลกใหม่ดีนะ
ไม่เหมือนผู้ชาย
ดูหน้าพี่แน็กงงมากอ่ะ
รู้ป่ะลำลำ
ลำโพงพวกเนี่ย
มันเป็นยังไงคะ
ลำโพงลำโพง
Monster voice.
ลำโพงค่ะลำโพง
ไม่ไม่เราไม่พูดไม่พูดถึงแต่ผมว่าว่าเหมือนเสียงใครสักอย่างหนึ่งไหนพูดดิเหมือนมากเหมือนเสียงใครสักคนหนึ่ง
ลำโพงค่ะลำโพง
เออ
วันนี้เรามาขายของขายลำโพง
เสียงใครว่าอย่างนี้เลยอ่ะเสียงคนหนึงอย่างนี้เลยอ่ะเน็ตไอดอลเลยเสียงเสียงนี้เลย แต่เราพูด
ความจริงแล้วมันคือเสียงหนูเองโอ้น้ำตาไหลอ่ะเหนื่อยเหนื่อยกับหัวเราะเปลี่ยนเสียงบ้าง
Lolly voice. Lolly voice.
A B
S I C K R S U V W X Y Z.
อันนี้เสียงเดียวกันเหรอคะ
Runway one six ready to take off.
น่าเอาไปใช้ตอนเวลาไปขี่เครื่องบินนะเฮ้ยแนวไหนไปไปขับเครื่องบิน
Ocean Didi Bravo four one ready to take off.
เข้าใจปะ
Go now go now go now touch and go touch and go touch and go.
เสียงใครคะ
เสียงพี่นี่แหละ
เปลี่ยนเพลง
เอาจริงนะผมผมจะบอกให้นะลำโพงเนี้ยคุณอย่าคิดว่ามันสนุกนะ เมื่อไหร่ที่หลานคุณมาเล่นนี่คือปวดหัวมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยทั้งวัน
A B A B อุ๊ยกับข้าวครับกับข้าวอุ๊ยเสียงเริ่มมาปกติแล้วนะคะเนี่ย
T Tango G Golf
R A N มด
No A Alpha
B บอล
B Bravo
B Bravo
C Charlie
C Charlie
D Delta
D Delta
เออ J J
J Jam
เออ
ทำไม A B C D แล้วก็ไป J
I I อินเดีย
I อินเดีย I ไอศครีม
No I อินเดีย
เออ I อินเดีย จริงๆ
Tango T Tango
T เทมเพลีใช่
K T V mode.
โลโล
Female voice.
โลโลโล T T แทมแทมจะไปแทมพูลีนด้วย ขายลูกขายลำโพงขายเข้าไปเล่นไหมเนี่ย
ค่ะลำโพง มันทำไมไม่เปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนเดิม
ขายลำโพงก่อนขายลำโพงก่อน
อันนี้ลำโพงนะคะลำโพงลำโพงแล้วไงต่ออุ้ยเขาให้ไมค์มาด้วยสองอันค่ะ แล้วก็ปรับเสียงได้ด้วย
ก็คือลำโพงก็เสียเวลาไปครึ่งชั่วโมงได้เพราะไม่
สนุกสนุก
แปดเหลือ สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท
จากพันจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหลือ
สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท
สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท ไม่ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่ลำโพงนะคะ ได้ไมค์ไปด้วย
วันล่าสุดวันนี้วันไหนพร้อมกัน
วันนี้ค่ะ นี่พอใจอ่ะ
พอใจแค่นี้ขอบคุณมากครับ ช่วยกันหลอกหลอกให้แบบ
วันนี้
ตัวลำโพงใช้ได้
นี่นะคะ
หนึ่งจุดแปด ชั่วโมงก็ สอง ชั่วโมงแล้วกันครับ
ลำโพงใช้ได้ สอง ชั่วโมง
อ่าไมค์ชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้ หก ชั่วโมงครับ
อุ้ยไม้ไม้ไม้ชาร์จยังไงคะ ก็เสียบนี่
อืมอืม
ใช้นี่เสียบนี่
เป็นเป็น
ลำโพงก็
เลย
แล้วก็ข้างหลังเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ
เสียบนี่ อุ้ยแต่มันมันพกพาง่ายนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันไม่หนัก
เคอะไรเพื่อนๆ
มันไม่หนัก
อ่ะอ่ะฮาจองฮาจอง
อุ้ยอุ้ยอันนี้มาแล้ว อันนี้มาแล้ว ป๊าป้าฟิลป๊าป้าฟิล
ฮาจอง
หนูชอบ
เออเดินผ่านก็ได้ฮาจองอ่ะฮาจองเดินผ่านฮาจองแวบมองฮาจองพี่ก้าใส่วิกมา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  คุณขิงมากูเรียกผิดอีกแล้วอืม
เรียกผิดอีกแล้ว
อ่ะมา อันนี้เป็นสินค้าที่มีเพื่อนๆเรียกร้องเพราะว่าเป็นของที่ขายดีใน TikTok อยู่แล้ว ครั้งที่แล้วเราเอามาขายแล้วเพื่อนๆคือชอบมากเดี๋ยวนี้จะให้น้องขิงขุงคุณขิงขุงช่วยอธิบาย
ตัวนี้นะคะ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะเราเราเสียเวลากับไมโครโฟนไปนานมากเลยนะ
ชอบชอบชอบสนุก
จริงๆยิ่งถ้าเป็นเด็กๆเล่นนะบอกว่าโอ้โหสนุกเลย
ยังไม่ครบนะครับ
ไม่ครบนะคะไปกันต่อมาที่นี้นะคะสำหรับใครที่ชอบความสวยความงามวิอันเนี้ยมอยเจอไรเซอร์ของบอกก่อนนะคะแบรนด์นี้ชื่อว่าปาป้าฟิลมีมอยเจอไรเซอร์สีฟ้าก่อนเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยสีฟ้าใช้อะไรตัวเนี้ยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ใช้กลางวันได้กลางคืนได้นะคะ สีฟ้า
อ่ะคุณคุณขิงขุงนั่งอ่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะหนูแค่ย่อให้มันเห็นอันนี้
นั่งนั่ง ไม่ไม่
หรือว่าเราขยับโต๊ะขึ้น
มันมันยาวหนูนั่งเลย
นี่ตัวนี้เหมือนนั่งเหมือนนั่งขายของอะไม่เอาหนูหนูชอบหนูชอบแบบอย่างเงี้ยนี่นี่นี่ใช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 ่อุ้ย
ยืน
พอแล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้สีฟ้ามอยเจอไรเซอร์เพิ่มความชุ่มชื้น
อืม
แบบใครผิวแห้งอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นสรุปให้
ก็คือว่าตัวตัวนี้คือทาได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยสำหรับผู้ชายนะครับ อ่า ผมจะบอกให้ของแบบนี้ไม่ใช่ใช้ได้แค่ผู้หญิงนะ ผู้ชายก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ใช่
อืม
อันนี้ใช้ได้ใช้ได้เช้าเย็นนะเพิ่มความชุ่มชื้น
ก็คือทาทาแบบว่าใครที่มีผิวแห้งผิวลอกนะ ใครที่รู้สึกว่าหน้าคุณลอกหรือแห้งเนี่ยมันก็จะรู้สึกไม่ดีนะ คุณก็ทาได้ทั่วใบหน้าเลยอันนี้
ใช่ ใช่ แล้วก็อันเนี้ยนะคะเป็นเรตินอล สาม เอ็กซ์ เรตินอล เรตินอลอ่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ตอนช่วงแรก ถ้าเกิดว่าใครกลัว ตอนสัปดาห์แรกอ่ะ ให้เริ่มใช้ที่แบบนิดนึงก่อน แล้วก็วันหนึ่งเว้นไปสองวันใช่ไหมคะพี่เบล วันเว้น
ทาวันเว้นวันครับ
ทาวันเว้นสองวัน แล้วก็ค่อยทาอีกครั้งหนึ่งในช่วงแรก
อ่า
แล้วพอผ่านไปแบบสัปดาห์ที่สองที่สามเหมือนเหมือนเริ่มปรับได้แล้ว คือทุกวันนี้เรตินอลคือแบบมาแรงมากๆ
เฮ้ยอันนี้ซ้อมมาจริง
ไม่ไม่อันนี้คือหนู
ไม่ไม่เขารู้เรื่องอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
อันนี้เขาเป็น
หนูอะ
โอเค
สายพวก
โอ
ใช่
้ใช่ใช่
ครีม
คือเรตินอลมาแรงมากๆ คือเพื่อนๆหลายคนอะอยากใช้ แต่ว่ากลัวแบรนด์เนี้ย
อืมอืม
น่าเชื่อถือ แล้วก็แบบคือเห็นคนรีวิวแบบ
เยอะมากเยอะมากตอนนี้ขายดีมากๆใน
เยอะมากๆใช่
TikTok เลยครับ
เริ่มแรกก็ค่อยๆทาก่อนเท่าแบบ ไม่ต้องทาเยอะ เท่าเมล็ดถั่ว
อ่า
อย่างเงี้ย
ถั่วอะไรถั่วเขียวหรือถั่วแดง
ถ้าใช้คู่ ถั่วมันต่างกันไหมคะ ถั่วเขียวกับถั่วแดง
ต่างสีมันต่างแล้วอืมต่อต่อต่อ
สามร้อยสี่สิบห้าบาทได้สองกระปุกราคาดี
สามสามสองกระปุกนี้เหรอคะ
ใช่คือคือ
ใช่ครับ
อุ้ย
คือ
ดี
ดีกว่าคราว
ตกกระปุกละ
มาก
ที่แล้ว
ร้อยร้อยนู่นๆอ่ะอืมต่อ
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าหาร
เออเดี๋ยวผิดพอดีไม่ค่อยเรียนหนังสือไม่ค่อยได้เรียนหนังสือ
แล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเริ่มใช้แบบวันเว้นวันต่อไปเรื่อยๆ ถ้าให้ดีนะใช้คู่กับกันแดด
อ่า
ใช้คู่กับกันแดดแบบคุณภาพประสิทธิภาพมันก็จะดีขึ้น
อืม
อันนี้อันนี้สรุปคือช่วยความชุ่มชื้น
อืม
อันนี้เป็นเรตินอลที่แบบหลายๆคนก็แบบอยากเริ่มใช้
อืม
ก็ลองตัวนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้ให้ทายค่ะคืออะไร
นี่เขาบอกว่านี่มีคนมีคนบอกว่าใช้ดีจริงค่ะพี่ห้าสิบสองช่วยเรื่องอ่าเนี่ยนะอันนี้มันพูดไม่ได้อ่าลดลงได้
ใช่ พวกช่วยช่วยเรื่องแบบ ช่วยเรื่องแบบ
ลดเลือนริ้วรอย
ลดเลือนริ้วรอยได้อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็มาร์คเวิร์ดตัวนี้ให้ทายว่ามันคืออะไรคะพี่แน็ก
ไม่รู้เหมือนกันครับบอกทีได้ไหม
มันคือมาร์กหน้าแต่ว่าตัวสิ่งที่แบบหนูรู้สึกว่ามันเด่นๆก็คือเรื่องช่วยแบบเรื่องสิวคุมมันพอแบบใช่ช่วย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 ได้เรื่องนั้น
คุมมัน กำจัดสิว อ่ะ
จริงแล้วก็เนี้ยแล้วก็มาแล้วก็
นี่ถ้าไม่ติดไว้นี่นะใช้เอาทาแขนดีกว่าอย่างน้อยทาแขนให้เพื่อนดูให้ดูแบบเนื้อเนื้อคงเนื้อครีม
มาร์คมาร์คให้ดู
ใช่ครับ
อืม
ยังไม่มีอันนี้ค่ะ ไม่มี
ไม่มี
ตัด
ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ
ที่กวักเราก็ใช้นิ้วกวักเลย
ช่วยต่อต้าน
ปรับผิวกระจ่างใส
ใช่
พี่เบลตัวนี้นี่คือถ้าคนไปเช็คเนี่ยเช็ครีวิวได้เลยใน TikTok มีเยอะมาก
ของป้าป้าฟิว
กดที่ตะกร้าได้เลยครับ
เรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้อันนี้
เพราะว่าดูเนี่ยเหมือนมีหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าดีจริงนะครับผมอ่านรีวิวให้ฟังเขาบอกว่าดีจริง นี่ใช้ใช้ดีค่ะ ใช้อยู่ เออเขาบอกว่า
ใช่ไหม
ร้อยหกสิบสองบาทหนึ่งแถมหนึ่ง
เชียเอ่ออะไรวะ
ร้อยหกสิบสองได้สองอันหนึ่งแถม
ใช่
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบสองบาท
ดีค่ะหน้าชุ่มชื้นดีมาก น้องขุงขิงอธิบายดีมากๆ สุดยอดจริง
ได้หนูหนูสรุปมาให้เพราะหนูก่อนหน้านี้หนูเคยสับสนว่าแบบอุ๊ยแต่ละตัวมันควรใช้ยังไงเพราะว่า
ๆเลยนะฮะ อ่า
คือมันแต่ละอันอะมันมีแบบเยอะมากๆว่าอุ๊ยเราควรอันนี้ก่อนหรืออันนี้ก่อนอันนี้ใช้กลางวันกลางคืนสรุปก็คืออันเนี้ยช่วยความชุ่มชื้นอันนี้ก็
ทาได้ทั้งวัน
ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งวันเออช่วงวันอะช่วงระหว่างวัน
กลางวันกลางคืนช่วงกลางวันกลางคืนก็ได้อันเนี้ยก็ช่วยเรื่องลดรอยริ้วลดเลือนริ้วรอยแล้วก็อันเนี้ยเป็นมาร์คสำหรับใครที่ชอบมาร์คอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วย
อืม
โอ้ย
มันก็จะผ่อนคลายด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องคุมมัน
ใช่ครับ อ่าอันนั้นเป็นใต้ตาครับ
อันนี้เหมาะเหมาะกับเหมาะกับ
รอบดวงตา
ขวดใหม่ขวดใหม่ขวดใหม่
พีๆทุกคนในนี้
เปป่ไทห้าดี
ขวดใหม่หรือขวดเก่าวะเนี่ยบ้านเราเออมาขวดใหม่ขวด
มาก
ขวดใหม่ขวดใหม่
ใหม่นี่ ก็คืออันนี้เนี่ยคือตอนนี้ในห้องน้ำก็มีตัวนี้เพราะว่าเราเคยได้ได้ได้ลองใช้กันไปครั้งหนึ่งแล้วนะวันนี้ที่ขาย ใต้ตาเนี่ยก็มีหลายคนชอบวันนั้นได้ขายไปนะฮะแล้วก็มีหลายคนว่าซื้ออันนี้ประจำอยู่แล้ว ตัวนี้ก็คือสำหรับใครที่รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบยังไงอะผิวใต้ตามันแบบว่า
นอนดึก
อืม แล้วก็อยากทำให้มันกระโจงมากขึ้น
ให้มันให้มันไป
อืม
กระจ่าง
จริงๆนอนดึกอ่ะ ก่อนหน้านี้หนูไม่เคยที่แบบรู้สึกว่า ใต้ตามันคล้ำ
แต่พอแก่ขึ้นแล้วใช่ไหม
แต่พอช่วงเนี้ยนอนดึกแบบดึกขึ้นอ่ะ มันเห็นชัด
นอนเช้า
อืม
ใช่นอนเช้า
ไม่เรียกว่าดึกเรียกว่าเช้า
พอนอนเช้าอ่ะมันเห็นว่าอุ๊ยมันมีผลจริงๆเวลาที่เรานอนดึกแบบพี่ๆนอนดึกเนี้ยอันเนี้ยแล้วก็เคยใช้แบบบำรุงใต้ตา
อ่า
ช่วยได้แบบมันช่วยได้จริงๆนะคะ
ช่วยบำรุงเติมเต็มผิวรอบดวงตา แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยครับกับเก็บความชุ่มชื้น
ใช่ เนี่ยถ้าสมมติเรานอนดึกใช่ไหมใต้ตาเราก็จะมีแบบเป็นเส้นๆอ่ะที่เราเห็นไหมมันก็จะรู้สึกว่าโอ๊ย
ใช่ครับ
ก็คือใครที่รู้สึกว่าก็อยากเอาไปลองใช้นะ
ไม่ไหว
ใต้ตานี่เท่าไหร่นะครับตัวนี้
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากสามร้อยเก้าสิบเก้า
สอง
ครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้า
อืมก็คือสำหรับใครที่แบบว่าอยากเอาไปบำรุงผิวใต้ตาก็ลองได้เลยนะฮะ อันนี้แล้วก็
แค่นิดเดียว
ไม่ได้มีมา
ปุ๊บอย่างเงี้ย
อ่ะกล่องสองแปดเก้า
แบบเดียววันนี้เรามีมามีมาหลายแบบตัวนี้เนี่ยก็แบบที่บอกสำหรับเพิ่มความชุ่มชื้นให้ใบหน้าของเพื่อนๆนะฮะ
สามร้อยเก้า
อุ๊ยพี่แน็กฟังแล้วเข้าใจเลยเหรอคะ
สมมุติใคร เข้าใจเลยครับผมฟังบ่อยแล้วตัวนี้ก็คือใครที่แบบว่าอยาก อยากแบบว่าผิวรู้สึกว่าหน้าแห้งหรืออะไรเงี้ยก็คือสามารถทาได้ระหว่างวันได้เลยนะครับผมก็ใครอยากเอาไปให้ผิวหน้าชุ่มชื่นเพราะทาปุ๊บมันดูชุ่มชื่นทันทีเลยนะฮะอืม
ถ้าสมมติเราผิวหน้าเรามันชุ่มชื้นอะ
ได้อยู่ก็จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย
เราก็แต่งหน้าง่ายขึ้นด้วย
อ่ะเพราะว่าปัญหาพี่เลยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก่อนเนี่ยบางทีที่ว่ากลับมาทำงานใหม่ๆนะครับพูดเฉยๆปัญหาที่เวลาช่างแต่งหน้าเจอนะครับของผมคือหน้าแห้งพอหน้าแห้งเกินปุ๊บเครื่องสำอาง
หลุดมันมันมัน
ไม่ติด มันไม่ติดแบบดีอ่ะก็คือเวลามาถึงปุ๊บเขาบอกว่าถ้าเรามีอะไรที่พกติดบ้านไว้ก่อนเนี่ยก่อนจะแต่งหน้าอย่างน้อยช่วยเอาพวกเนี้ยถูไว้หน่อย
ฟู
ถูไว้หน่อยให้หน้ามันแบบว่าชุ่มชื่นไม่เป็นขุยไม่เป็นอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วก็ค่อยไปแต่งหน้ามันก็จะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยติดหน้าได้ดีขึ้นมากๆเลยอืม
ชุ่มชื้น ใช่ ใช่ เซตนี้เลย ไปเลย
ใช้ดีมากกลิ่นหอมไหมหอมมากนะครับอย่างถูกคือวันนี้เราถูกกว่าเป็นปกติใช่ไหมพี่
ใช่ครับราคาดีขึ้นมี
อืม
payday มีคูปองเพิ่มด้วยครับ
ไอเบสสำลักอะไรตายวะ อืม
เป็นราคาที่แม่บ้านจับต้องได้เลยนะครับเนี่ยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยอยากจะถ้าสามีกลับมาจากบ้านเนาะทำงานแล้วอยากจะดูสวยขึ้นเพราะเราทำงานหนักเนาะคนเป็นแม่บ้านนะครับเขาอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองในวันในวันนี้
อืม อ่าอืม นี่เขาหมดจริงจังใช่ครับ
อืม
แต่วันเนี้ยเราราคาเท่าไหร่นะครับเซ็ต
ไม่แพงแล้ววันนี้มีเป็นเซ็ตด้วยเหรอพี่เนี่ยถ้าเป็นเซ็ตวันนี้เท่าไหร่นะฮะ
ใช่มันมาเป็นคู่ครับ
มาเป็น
คู่นี้
สามร้อยสี่สิบห้าบาท
คู่ราคาสมมุติสามร้อยห้าสิบสี่บาทเนี่ยแต่ว่าเอาอันนี้มันมันบางคนไงบางคนไม่เท่ากัน
อ๋อ
อ่ะตีไปกลมๆซะไม่เกินสี่ร้อยบาท
เครื่องผมไม่เท่ากัน อ่ะ
เซตนี้นะคะ
อ่าเซตนี้
แล้วก็มันเป็นสองชิ้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้หรือว่าถ้าใครเนี่ยเป็นผู้ชายก็สั่งไปให้คุณผู้หญิงได้เพราะว่าอย่างน้อยมีไว้น่ะได้ใช้แน่นอนคือพวกนี้มันมาพวกนี้มันสำหรับผมไม่ใช่เครื่องสำอางที่แบบว่าเอามาแต่งหน้าแต่ว่าเราเป็นบำรุงเนี่ยพอมันมีไว้อะวันไหนที่เราหน้าแห้งหรือรู้สึกว่าผิวหน้ามันบางวันหลับไม่ดีหลับน้อยหน้ามันก็จะลอกตรงนี้
ใช่ครับ
คือแบรนด์เขาขายเองอยู่ที่
มันจะลอกเราก็ทาได้
สี่ร้อยยี่สิบเก้า ครับ แต่ว่าเฉพาะ
อืมอืม
live แน็กวันเนี้ยเหลือ สามร้อยสี่สิบห้า ไปซื้อมา
ถูกลงเยอะเลยนะถูกลงเยอะมากๆเลยแล้วก็ได้ไปถึงนี่เลย
ใช่ครับ
ก็
สองกระปุก
สองกระปุก
วันนี้ถ้าสำหรับหลายๆคนที่ซื้อไปฝากภรรยาหรือสามีจริงๆมันได้ทั้งคู่นะครับหรือว่าจะใช้เองก็ได้ผม
แบตหมด
ผู้ชาย
ว่า
อืม
ก็ใช้ได้นะคะ
ได้หมดไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับสามารถใช้ได้หมดทาบำรุงผิวหน้าของคุณ
มันมันมันเป็นการดูแลบำรุง
ก็จะดูแบบว่ามันทำให้ผิวหน้าของคุณดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้วเออแต่จริงๆอะใต้ตามีช่วงหนึ่งผมใช้บ่อยมากเลยนะแต่ว่าใต้ตานี้ถ้าเจอบางยี่ห้อก็ดีบางยี่ห้อก็ไม่ไม่ได้เห็นผลอะไรมากแต่ว่าก็คือต้องแบบว่าเน้นทาเป็นประจำทุกๆวันพอว่างนึกได้ปุ๊บก็ทาใต้ตาทาใต้ตาจะได้รู้สึกแบบว่าไม่ดูโทรมนะถ้าใต้ตาเราแบบไม่ได้คล้ำอะไรเงี้ยนะ
หนูอ่ะเวลาทาใต้ตาหนูอ่ะหนูเองนะหนูอ่ะชอบเอาไปแช่แช่เย็นก่อนแล้วเวลามาทามันมันรู้สึกสดชื่นมันรู้สึกแบบ
อืม สบาย อืมมีช่วงหนึ่งบางคนก็ใช้เป็นไอ้ลูกกลิ้งเหล็กๆอ่ะที่แช่ตู้เย็น
ยังไง อ๋อ ลูกกิ้งยาง
แล้วก็มีมีครีมข้างในอยู่ มันก็จะเย็นๆพี่นี่มีอะไรมาให้ผมขายเนี่ย เราเคยกินบ้างไหมปกติ
ยังค่ะ
ที่แบบมีผสมส้มแขกอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวผสมให้กินสี่เม็ด
สี่เม็ดเลยเหรอคะ
ใช่ใช่เราลองดูได้นะนี่
เกิน เกินเกินปะคะสี่เม็ด
ไอเบสอาการเป็นยังไงบ้าง คือ นี่
มันเป็นเม็ดฟู่
ใช่เป็นเม็ดฟูผสมน้ำ ถ้ากินอย่างถูกวิธีนะครับกินวันละหนึ่งเม็ดพอ เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบายเลยเพราะว่าตัวเนี้ยผมเนี่ยมาถึงเนี่ยผมกินจริงผมเป็นคนชอบมาก
หนึ่งหลอดมียี่สิบเม็ด
แน็กชอบมาก
แน็กแน็กชอบมากจริงเดี๋ยวอันนี้ก็อย่าลืมนะใครก็ลองซื้อกันได้ตัวนี้ทาบำรุงได้นะครับทั้งเช้าทั้งเย็นเลยแล้วก็อันนี้ก็คือ อันนี้อะไรนะกลางคืนแล้วก็อันนี้ก็คือมาร์กหน้าเหรอ
มาร์กหน้าเนี่ย
อ่าแล้วก็นี้คือใต้ตานะครับใครชอบอันนี้อยู่แล้วก็ลองซื้อกันได้เพราะว่าวันนี้เรามาขายถูกกว่าวันปกติ
ใต้ตา
นี่ ขอขอขวดน้ำหน่อย
เพิ่มความมั่นใจในการสวมใส่เสื้อผ้าให้ดีขึ้น พูดได้แค่นี้ครับ
คนจะงงกันดิว่าอะไร
เพิ่มความ